ก็กราบสวัสดีกันทุกคนนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมา ผมเข้าไปอ่านดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินนะครับผม ทาง OMP M7 กับ Goosky RS7 นะครับผมนี่เขา VS กัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผม นี่ สำหรับผมคิดว่านะแต่ว่าเป็นนี้เป็นแนวทางของผมเพราะว่าตรงนี้ออกแบบมาถือว่าหางช่วงหางอะไรนี่ใกล้เคียงกันหมด แต่ตรงนี้มันเว้านะเนี่ย แล้วแบตเตอรี่ก็ถอดไม่ต้องถอด canopy เหมือนเดิม step เดิมครับผม มันไม่มีรูปเยอะแต่ว่าถ้าเป็นของทาง OMP M7 นี่ มันเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอะไรนะ แต่ว่าผมว่า ผมชอบอันนี้มากกว่าถ้าราคาใกล้เคียงกันนะครับผมนี่ OMP M7 ดีกว่าดูก็ออกแบบ พวกคาร์บอนตรงนี้เป็นที่ถอดแบตเตอรี่แน่นอนเลยครับผมนี่ แล้วก็อันนี้ด้วยนี่ครับผมนี่ canopy เขาออกแบบมาที่เขาผมคิดว่าเขาใส่ใจนะนี่ตรงนี้มันเป็นแบบว่า คลื่นเลยนี่เป็นสันขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ เขาตั้งแบบแล้วถึงก็ทำให้ ลมเข้าไปตรงนี้ด้วยแล้วถึงก็ทำให้อากาศไม่ร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าหน้าอันนี้น่าจะลงขายก่อนมั้ง OMP M7 เพราะดูมีสีแดงขาว สีนี้มีแล้ว อันนี้สีส้มไหมอ่ะ นี่สีส้มก็มีแล้ว แสดงว่าไม่นานแล้ว เขาจะเปิดตัววางขายแล้ว แต่ Goosky RS7 นี้มีการเทสบินแล้วนะครับผม แต่ว่ามันไม่มีคลิป เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีรูปเยอะด้วย เขาไม่ได้เปิดอะไรเปิดเผยเยอะ แต่ผมคิดว่าอันนี้สวยกว่านะ canopy สำหรับตัวผมนะ ของ M7 แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับผม ตรงที่กันแบตเตอรี่ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับผมของ RS7 นะครับผมไม่มี การตั้ง servo ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันเหมือนกัน แล้วก็ใช้เฟือง เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันแค่ว่า ตรงไหน นี่ อันนี้เป็น เฟืองอยู่ข้างบน แล้วก็สายพานอยู่ข้างล่าง แต่ของ RS7 สายพานอยู่ข้างบน แล้วก็เฟืองอยู่ข้างล่างตรงนี้ แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ที่ดึงแบตออกนี่ข้างหลังนี่ อย่างอื่นก็เทลหลังก็วงกลมเป็น เทลข้างหลังนี้ไม่รู้ว่าเป็นคาร์บอนหรือเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ว่าของถ้า OMP M7 นี้เป็นคาร์บอน แล้วก็นี่การวาง servo ซูมหน่อย นี่ ผมว่าตัวนี้งานดีกว่า งานสวยกว่าไม่ใช่งานดีกว่า นี่แต่ผมสังเกตอยู่ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไร นี่ตรงที่เป็นน็อตใส่ตรงนี้ หรือว่าเขาเอาไว้ใส่ไอ้นั้นไหมพวกน้ำมันจาระบีอะไรพวกนี้ไหม เวลามันในนั้นพอเราเปิดแล้วถึงเราก็เอาเข็มแล้วก็ ใส่ไซลิงแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยมั้งผมว่า ความคิดของผมนะ เพราะตรงนี้เขาก็มีอีกไม่รู้เขาเอาไว้เพื่ออะไร แต่ผมชอบ OMP M7 มากกว่านี่ Canopy แต่ต้องดูราคาก่อนนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ หนีห่างกันเยอะไหม แล้วก็เรื่องอะไหล่ด้วยว่าราคาอะไหล่ หนีห่างเพราะว่า ทาง OMP M4 ใช่ไหมที่ออกมา กับ Goosky RS4 ราคาอะไหล่แตกต่างกันมากเลยครับผม ทางที่ผมอยู่ในประเทศยุโรป ราคาของ OMP M4 อะไหล่ถูกมากเลยเวลาตกอะไรแบบนี้มันราคาถูกมากเลยย่อมเยามากครับ แต่ Goosky RS4 ราคาค่อนข้างสูง ถึงแม้กระทั่งมีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับผมที่นี่ โอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับชอบค่ายไหนก็ อุดหนุนค่ายนั้นกันนะครับผมของผมก็ เล่นมั่วอย่างเดียวครับผม เอาที่สวยแล้วก็ถูกใจก็พอแล้วสำหรับผม โอเคครับผมต้องขอตัว